สวัสดีค่ะ กลับเข้าสู่รายการคุยข่าวกับปสเก้าหนึ่งเก้านะคะ อยู่กับดิฉันชัชไลค่ะ พร้อมกับภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานั่นเองค่ะ ส่วนในวันนี้จะลงพื้นที่ไปปฏิบัติภารกิจด้านใดเชิญติดตามค่ะ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สิบสาม สำนักงานพัฒนาภาคสี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดเจ้าหน้าที่หน่วยพัฒนาคุณภาพชีวิต ติดตามงานก่อสร้างอาคารกลุ่มเลี้ยงเป็ด และการก่อสร้างกระชังกลุ่มเลี้ยงปลา ตามแผนงานโครงการงบพัฒนาและช่วยเหลือประชาชน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยทางหน่วยนะคะก็ได้เน้นย้ำในการปฏิบัติงานให้เป็นไปตามมาตรฐานและรูปแบบที่กำหนด เพื่อให้ประชาชนได้รับประโยชน์สูงสุด ณ หมู่สอง หมู่สาม ตำบลสะกอม อำเภอจะนะ จังหวัดสงขลานั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สิบห้า สำนักงานพัฒนาภาคสี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดกำลังพลร่วมกับผู้นำชุมชน ภาคีเครือข่ายภาคประชาชน ดำเนินการโครงการพัฒนาพื้นที่ป่าต้นน้ำ ตามแนวทางพระราชดำริ โดยก่อสร้างฝายต้นน้ำลำธาร หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ชนิดกึ่งถาวรแบบลวกตะข่ายนะคะ กันที่บ้านกลางหมู่เก้า ตำบลละมอ อำเภอนายง จังหวัดตรังนั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป พันเอกยศศักดิ์บรรเทา ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบสาม สำนักงานพัฒนาภาคสาม หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ให้การต้อนรับคณะเกษตรอำเภอแม่สอด และเกษตรกรผู้นำ จำนวน สี่สิบ คน เข้าเยี่ยมชมศูนย์การเรียนรู้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงภายในหน่วย ตามโครงการศูนย์การเรียนรู้ การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร เพื่อนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ณ ตำบลพระธาตุผาแดง อำเภอแม่สอด จังหวัดตากนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนและพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ